ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร พี เอส พี ที่บอกว่าทานได้ในทุกปัญหาสุขภาพ แต่ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วมีกลุ่มไหนไหม คนกลุ่มไหนหรือว่าปัญหาสุขภาพแบบไหนที่ทาน พี เอส พี ไม่ได้ วันนี้มาฟังคำตอบกันค่ะ
พีเอสพี Wellness เรื่องราวสุขภาพดีที่อยากบอกต่อ
กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพจาก พี เอส พี ค่ะ วันนี้มาคุยกันว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร พี เอส พี ที่บอกว่าทานได้ในทุกปัญหาสุขภาพ ป่วยทานได้ไม่ป่วยก็ทานได้ เมื่อป่วยแล้วทานควบคู่กับการรักษา แต่ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วมีกลุ่มไหนไหม คนกลุ่มไหนหรือว่าปัญหาสุขภาพแบบไหนที่ทาน พี เอส พี ไม่ได้ วันนี้มาฟังคำตอบกันค่ะ
ผู้เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่า พี เอส พี เนี่ยเป็นการส่งเสริม ในระดับเซลล์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะไปกระตุ้นทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเรา กลับมาทำหน้าที่ได้เต็มประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือบุคคลที่ห้ามทาน พี เอส พี ย้ำว่าโดยเด็ดขาดนะครับ คือผู้ป่วยที่ปลูกถ่ายอวัยวะ เช่นเปลี่ยนไตนะครับ
อืม
หรือแม้กระทั่งปลูกถ่ายไขกระดูกสำหรับคนไข้ที่เป็นกลุ่มโรคของ เอส แอล อี เมื่อไหร่ก็ตามที่เอาอะไรของใครก็ไม่รู้เอามาใส่ตัวเรา
ถ้าเป็นเทียมนับไหมคะ
อัน ถ้าเทียมใช้ได้ครับ
อ๋อค่ะ
แต่ต้องไม่มี ดี เอ็น เอ ของคนอื่น
อืม
ดี เอ็น เอ นั้นต้องเป็นของเราใช้ได้ครับ
บายพาสหัวใจ
ยิ่งต้องกินใช่ยิ่งต้องกิน
อะไรอย่างเงี้ยได้หมด ค่ะ
มีใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจทานได้ครับ
อ่ะ ค่ะ
แต่อย่างรับบริจาคเลือดอย่างนี้ทานได้นะครับ
อ้าวทำไมได้อะคะ
คืออย่างที่บอกฮะเลือดเราเป็นเม็ดเลือดแดง ตัวเม็ดเลือดแดงมันเป็นเซลล์ที่ไม่มีนิวเคลียส เพราะว่านิวเคลียสคือที่อยู่ของ ดี เอ็น เอ ของเรานั่นเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับบริจาคเลือดเราเอาแค่กลุ่มหรือกรุ๊ปของเลือดนะครับ ซึ่งซึ่งตัวของเขาก็จะไม่มีระบบภูมิคุ้มกัน
อืม
ในการที่รับบริจาคเลือดอย่างนี้ทานได้ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมันเป็น ดี เอ็น เอ ของเราเราทาน พี เอส พี ได้ แต่ถ้าเอา ดี เอ็น เอ ของคนอื่นมาใส่ในตัวเราเมื่อไหร่อันนี้ทานไม่ได้ครับอ้อย้ำนะครับเม็ดเลือดแดงไม่มีนิวเคลียสครับผม
อ๋อ นี่คือเบื้องต้นนะคะที่เราย้ำกันอยู่เสมอสำหรับกลุ่มผู้ที่ทาน พี เอส พี ว่าใครสามารถทานได้แล้วก็ใครที่ไม่ควรทาน
ใช่
พี เอส พีนั่นเองแต่ย้ำแหละคนกลุ่มใหญ่ส่วนใหญ่นี่แหละที่ต้องทานนะคะเพราะว่ามักจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพแต่ไม่ป่วยก็ทานได้นะคะ
ใช่ ทาน ทานได้ครับยิ่งต้องทานเพราะอย่างที่บอกฮะเราไม่รู้หรอกครับว่าเราอักเสบข้างในหรือเปล่า
ค่ะ หลายคนตรวจสุขภาพประจำปีตลอดเลยตรวจตลอดแต่ว่ามาเจอปัญหาไม่มะเร็งก็โรคนั้นโรคนี้อันนี้ก็มีเยอะเหมือนกัน
เยอะมากๆครับ
ค่ะ
กลุ่มคนเหล่านี้ก็อย่างที่บอกวันนี้คุณไม่ป่วยเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าร่างกายเราคือจักรกลชีวภาพมันเป็น
อืม
automatic ทั้งร่างกายเราไม่สามารถไปบังคับให้เฮ้ยวันนี้กระเพาะคุณอย่าเพิ่งย่อยอาหารนะ
แข็งแรงนะ อ๋อ
หัวใจคุณวันนี้ ฉันไม่ได้วิ่งเลยคุณห้ามเต้นเร็วนะ
เออ
เราบังคับเขาไม่ได้
ค่ะ
เขาจะทำหน้าที่เป็น
อัตโนมัติ
อัตโนมัติเพราะฉะนั้นเมื่อระบบอัตโนมัติมันทำงานมันจะ support หน้าที่กันตลอดเวลาเพื่อให้เรามีชีวิตดำรงได้เพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่เราเกิดภาวะการอักเสบอย่างที่บอกเวลาเราถ่ายไม่ออกเอ๊ะทำไมเราถ่ายไม่ออกผมไปตรวจปุ๊บนะกลายเป็นว่าคุณเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่มีก้อนอยู่ในลำไส้เป็นอุด
ค่ะ อืม อืม
ตันทางออกของอุจจาระเมื่อถึงวันนั้นมันคือคำว่าสายเกินไปแล้วครับเพราะฉะนั้นยิ่งคนไม่ป่วยนะครับส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าเราแข็งแรงไม่ต้องทำอะไร
อืม
นะครับนั้นดีกว่าไหมครับวันนี้เราไม่ต้องรอว่าเราจะต้องไปนั่งมีภาวะการเสี่ยงในอนาคตวันนี้ให้ พี เอส พี ช่วยดูแลฟื้นฟูภาวะการอักเสบในระดับเซลล์ของเราผมเรียนย้ำจริงๆครับด้วยความเป็นห่วง
ค่ะ เพราะนอกเหนือจากการปกป้องความเสี่ยงต่างๆแล้วนะคะ ยังต้องมีตัวช่วยตัวเสริมในการบำรุงร่างกายด้วยค่ะ ให้ พี เอส พี ดูแลคุณนะคะ ย้ำค่ะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะ วันนี้สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้ค่ะ ที่ ไลน์ แอดนะคะ
พี เอส พี ครับสองแปดเก้าห้า
พี เอส พี สองแปดเก้าห้า แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือทางหมายเลขโทรศัพท์นะคะ
ศูนย์เก้าสี่ สามหกสองแปดเก้าห้าสาม ครับ
ค่ะ ก็เป็นสองช่องทางด้วยกันนะคะ ที่สามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เข้ามาได้ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมนะคะ ติดตามกันให้ดีค่ะ กับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพจาก พี เอส พี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในการบำรุงร่างกายค่ะอาหารเสริม พี เอส พี คือสารบำรุงระดับเซลล์ที่อาหารเสริมชนิดอื่นไม่มีค่ะ
พี เอส พี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีสารสกัดจากเห็ดไมตาเกะและชิตาเกะสายพันธุ์พิเศษในช่วงวัยของเห็ดที่มีประสิทธิภาพสูงสุดผสานกับวิตามินซีและดีมี zinc amino acid chelate ร่วมด้วย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรสายด่วนสุขภาพ พี เอส พี Wellness ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก สอง แปด เก้า ห้า สาม หรือแอดไลน์ คิว อาร์ Code เพิ่มเติมได้เลยค่ะ